หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
สืบคดีนี้เอ่อเป็นคนที่จริงๆเราไม่เชื่อเรื่องนี้เลย
อืม
ไม่เชื่อเรื่องเสือสมิงไม่เชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าเราเห็นกับตาเรา
อืม
เอ่อเหตุการณ์นั้นทำให้เราอยากจะสืบว่าเฮ้ยมันเป็นจริงหรือว่าเราเขาเรียกว่าอะไรเราเราตาฝาดไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยสืบสืบสืบไปเรื่อยๆ ซึ่งพอเรารู้ความเราเห็นเพื่อนเราแบบแอนตี้เราพยายามกั้นความจริงอย่างนี้ เราก็จะพยายามหาหลักฐานมาโชว์เพื่อนให้ได้ว่าเฮ้ยมันมีเรื่องนี้จริงๆ
อืม
แล้วคนที่เป็นอย่างเงี้ยก็คือแฟนของยูนะ
อืม
แล้วมันมีเรื่องซับซ้อนเข้าไปอีกซึ่งเอ่อเรื่องซับซ้อนมันคือผมเนี่ยเหมือนกับเกิดวันเดียวกันเวลาเดียวกันกับนางเอก
อืม
แล้วผมถ้ามีถ้าสมมุติผมมีอะไรกับนางเอก คือเขาจะหายจากการเป็นเสือสมิงนี้
อื ม
อ่าใช่ ซึ่งพี่แบงค์ก็เลยต้องตามล่าผมเพื่อที่เอ่อไม่ให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้
อืม อืม
ใช่พอจะพอมาระหว่างล่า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 ก็มารู้อีกทีว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าทั้งสองคนน่ะล่ากันอยู่
อืม อืม
ล่ากันตลอดเวลา ผมก็ล่าพี่แบงค์พี่แบงค์ก็ล่าผม
ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทหรือแบบบทบาทมันหนักสำคัญยังไงบ้างมากไหมกับกับเรื่องเรื่องเนี้ยค่ะ
ผมว่าที่หนักๆเลยคือ คือมันถ่ายในป่าตลอดนะครับ
อืม
น่าจะเป็นเรื่องของ location การเดินทางที่มันจะต้องเอ่อเดินทางเยอะไปหา location สวยๆเอ่อแต่ในเรื่องบทบาท ผมเล่นกับ Exact มากี่เรื่องละ ประมาณเจ็ดเรื่องมั้ง เป็นตำรวจประมาณหกเรื่อง
อืม
<laughs> เป็นทุกเรื่องเลย ก็เลยเอ่อชินแล้ว
อืม
ครับผม
ถ่ายละครต้องเข้าป่าเยอะอย่างนี้แล้วจะมีเวลาดูศรีภรรยาอย่างนี้เหรอคะ
จะมีเวลา
อ๋อครับ ก็คงเป็นแบบ เป็นช่วงๆอะครับ เพราะว่าเอ่อเวลาผมเปิดกล้องละครแล้วนี่เดี๋ยวเปิดสองเรื่องเลยก็เจ็ดวันก็คงไม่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 ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วเวลากลับบ้านครับ
อืมตัวฮารุมีน้อยจงน้อยใจบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ครับ ถ้าน้อยใจเขาน้อยใจไปตั้งแต่ช่วงแรก ๆ แล้วครับ
อืม
ใช่แต่ตอนนี้คือเขาก็ถ่าย
อืม
ละครเช่นเดียวกัน
อืมชีวิต
ก็ครับ
ชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงบ้างครับ
ชีวิตหลังแต่งงานเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ มันเอ่อ ตอนแรกก็คิดว่าเออมันอาจจะเปลี่ยนเนาะแบบ เราคงแบบถ้าไปทำนู่นทำนี่อะไรคือจริงๆแล้วมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาก่อนแต่งงานแล้วแล้วก็เอ่อรู้จักนิสัยแบบจริงๆของกันและกันแล้วว่าเอออยู่บ้านแต่ละคนทำอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ชินชินแล้ว
อืม
ครับ
อืม
แล้วเรื่องที่แบบจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็
เรื่องเรื่อง
เอ่อ จริงๆแล้วแบบ เขาเขาบอกว่ามันไม่ให้พูดอะเนาะ
อือหือ
แต่ก็พยายาม มีตลอดเวลาแล้วก็เอ่อก็คงแบบถ้าเห็นฮารุหายไปช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยหายไปสักพักหนึ่งก็คงเป็นอย่างนั้นแหละครับเออใช่ก็ คงแบบสังเกตเอาดูแต่ว่าถ้าเอ่อ หายไปแล้วมันเอ่อปลอดภัยแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวออกมาบอกแน่นอนครับผม
แสดงว่าช่วงนี้มีลุ้นๆกันอยู่
ก็ ลุ้นๆลุ้นๆมั้ง
ผู้ใหญ่มีเร่งอยากอุ้มหลานไวๆอย่างนี้บ้างไหมครับ
<laughs> โอ้ฮะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีเร่งอยากอยาก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อ๋อครับผม
อุ้มหลานไวไหมอ่า
เอ่มใช่ใช่ทุกคนเขาก็อยากให้มีลูก
อืม
เหมือนกันนะครับผมก็อยากอยากมีเหมือนกันก็
อืม
ลุ้นอยู่ครับถ้า
อืม
ไม่อยากพูดอะไรไปแล้วเดี๋ยวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวจะผิดหวังอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอาให้
อืม
safe safe ทุกอย่างไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่รอรอจริงๆแล้วรอ เอ่ออีเวนต์จ้างแพงๆสักสองคนคู่กันแล้วเดี๋ยวจะบอกทุกอย่างเลยครับ
อืม
เออเอาสิ
ถูกถถูกสื่อถามบ่อยๆแบบนี้มีกดดันบ้างไหมอ่า
<laughs> จริงๆก็ ไม่ได้กดดันอะไรนะครับคือ
อ่า
ถ้าจะกดดันคือกดดันตัวเองมากกว่าว่าเอ้ยอยากรีบมีอยากรีบมีอยากรีบมีแต่ว่า เอ่อ มันเหมือนมันเลยจุดนั้นไปแล้วแล้วมันก็ไม่คิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่
อืม
อืม
โอเค
อ่ะโอเคครับ
ครับ จะขอสกู๊ปหน่อย
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่